ครับก็ พบกันอีกแล้วนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้แนะนำการ strum นะครับ strum คอร์ดนะครับหรือว่าตีคอร์ดนั่นเองนะครับกีตาร์กีตาร์ไปแล้ว ต่อไปผมก็ จะมาใส่ ลายกีตาร์อีกหนึ่งลายนะครับ ก็คือลาย picking นะครับ หรือว่า ภาษาบ้านๆเราก็คือการเกากีตาร์ก็จะใช้ plugin เหมือนเดิมนะครับ ผมก็เล่นดนตรีไม่ค่อยเก่งนะครับ เล่นกีตาร์ไม่เก่งขี้เกียจด้วยนะครับ ก็ไม่อยากจะเล่นเองก็จะใช้ plugin ไปก่อนนะครับ แล้วเรียบเรียงไป ให้มันได้ไอเดียก่อนแล้วค่อยมาอัดทีหลังนะครับ ก็จะใช้ plugin จากค่ายเดิมนะครับ เหมือนเดิมครับ add instrument track อีก ก็เลือก Kontakt เหมือนเดิมครับ แล้วก็ add track ขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมจะ ไม่เลือกอตัวนี้แล้วนะครับ ผมจะมาเลือกอีกตัวหนึ่งครับ เป็น อันนี้ครับ ตัวนี้ครับ Pick Picked Picked Acoustic ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวข้างบนนี่เมโลดี้นี่น่าจะเป็นโซโล่นะครับ เป็นแบบ single note ส่วนตัวข้างล่างก็จะเป็นการเกา ปกตินะครับ ผมก็จะคลิกแล้วก็ double click ก็ได้นะครับ หรือว่าลากนะครับ คลิกค้างแล้วก็ลากมาใส่ตรงนี้นะครับ โอเคก็รอ เหมือนเคยครับ รอ plugin มันโหลดครับ รอนานมากครับ เพราะว่า plugin ตัวนี้ตัว library มันจะเยอะนะครับ มันก็ต้องโหลดนานหน่อยนะครับ plugin ตัวนี้ก็เป็นค่ายเดียวกันกับที่ผมทำตัว Strum Chord นะครับ อ่าครับ หน้าตาของ plugin ก็เป็นแบบนี้นะคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกับตัว Strum ตัวนี้นะครับ ตัว Strum ตัวนี้ ตัว Strummate Acoustic นี่มันมีสองเวอร์ชันนะครับ ก็คือเวอร์ชันที่หนึ่งตัวนี้นะครับ กับตัวที่ สองตัวนี้ ผมก็โหลดมาลงทั้งสองตัวนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ การใช้งานก็คล้ายๆกันกับตัว Strum ตัวนี้นะครับ ก็จะมี key switch เหมือนกันนะครับ ซี หนึ่ง ถึง G เราสามารถเลือกโหลดใส่ ได้ทั้งหมดตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ ซี หนึ่ง ถึง จี หนึ่ง นี่ครับ ก็สามารถใส่ เราจะใส่ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ เราเลือกอ่า เลือกไอ้ pattern ที่เราต้องการใส่แต่ละ แต่ละตัวตัวนี้นะครับ แต่ละ key switch แต่ละสวิตช์ตัวนี้จนครบ แล้วเราก็ไปเลือกใช้ในหน้า MIDI ของเรานะครับ ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็จะใส่แค่อันนึงหรือสองอันก็พอนะครับ ผมก็ เลือกตัวที่ใช้จริงๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะผมจะใส่ไว้ที่ ซี หนึ่ง กับ C sharp หนึ่ง นะครับ ผมจะเลือกไว้สอง สองอันตัวนี้นะครับ เผื่อเอาไป ใช้ลองดูนะครับ ว่ามันจะตัวไหนมันจะเข้ากับเพลงได้มากกว่ากันนะครับ ก็จะมากดตรงนี้นะครับ ตรง รูปแว่นตรงนี้นะครับ แว่นขยายตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้ามาหน้า pattern ตรงนี้นะครับ ก็ลองคลิกดูนะครับ มันก็จะมี มันก็จะมี pattern เล่นโชว์ให้ดูนะครับว่าประมาณไหนนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นขีดขีดสามขีด เหมือนเหมือนขั้นบันไดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการเกากีตาร์นะครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบ ลูกศรอย่างนี้นะครับ ลูกศรขึ้นลงอย่างนี้จะเป็นการ strum นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นลูกเหมือนเหมือนขั้นบันไดสามขีดอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการเกากีตาร์ กดที่ตัวมันหนึ่งทีก็จะเป็นการหยุดนะครับ หยุดประมาณว่าเป็นแสดงตัวอย่างให้ให้ฟังเฉยๆนะครับ คลิกก็จะมีเสียง คลิกอีกทีก็คือหยุดนะครับ คลิกฟังไปเรื่อยๆว่าตัวไหนที่มันเข้ากับเพลงของเรา หรือเราอาจจะมีเพลงแนวเพลงที่เราทำ เราสามารถเลือก pattern ตรงนี้นะไปใช้ได้นะครับ อย่างตัวนี้จะมี อาร์ แอนด์ บี ก็มีนะครับ ถ้าใครแต่งเพลงแบบแนว อาร์ แอนด์ บี ก็น่าจะเอาไปใช้ได้นะครับ ครับมันก็จะมี pattern ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับ ก็เลือกไปใช้ดูนะครับ แต่ผมจะมาเลือกที่มันเข้ากับ เพลงของผมนะ ผมก็ ก็จะมีตัวนี้ครับ เบอร์เจ็ดสิบสามนี่ครับ pattern ที่เจ็ดสิบสามตัวนี้นะครับ ครับก็ double click ครับ ครับมันก็จะมาที่ สวิตช์ตัวนี้นะครับ ซี หนึ่ง ส่วน C sharp หนึ่ง ผมก็จะเอาอีกตัวนะครับไปลองนะครับ ว่าสองตัวนี้ตัวไหนมันจะ เข้าเข้ากับเพลงกว่ากันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับไปเลือก ที่ เบอร์นี้ครับ Picking Ballad เนี่ยครับ เบอร์ที่หนึ่งสามเก้าเนี่ยครับ ก็ double click เลยครับ ครับทีนี้ผมก็จะมาปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนะครับก็ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับผมก็ รู้เท่าไหร่นะครับ ว่าอันอื่นมันใช้งานยังไงนะครับ แต่ ปกติก็ใช้อยู่ประมาณนี้ครับ ก็จะเลือก pattern แล้วก็มาเลือก sound มันตรงนี้ setting ครับการ setting การอะไรเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ก็ลองลองไปใช้ดูครับหมุนดูปรับดูครับ ชอบแบบไหนก็ปรับแบบนั้นเลยครับ มันก็จะมีเลือกไมค์ได้ด้วยนะครับ ไมค์เหมือนเหมือนที่เขาจ่อมานะครับ จะมี condenser dynamic ribbon ตรงนี้นะครับ หรือว่า doubling ตัวนี้ก็เหมือนเหมือนเหมือนกับตัว strum นะครับ ก็คือ เหมือนทำสเตอริโอครับ เสียงออกซ้ายขวา ก็จะมีเอฟเฟกให้ด้วยนะครับ มีเอฟเฟกก็ลองคลิกเข้าไปดูครับ แต่ผมไม่ไม่ใส่นะครับ ผมจะ เอาคร่าวๆก่อนครับ ไม่ลงลึกมากนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี stereo wide ความกว้างของสเตอริโอนี่ครับ แต่ว่า picking นี้ผมจะ ไม่ทำให้มันกว้างออกซ้ายขวานะครับ ผมจะให้มันเป็น mono เพราะว่ากีตาร์ strum ผมเป็นสเตอร์ไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นสเตอร์ไปอีกมันก็จะแยกซ้ายขวาอีกมันก็ไปชนกันนะครับ ประมาณนี้ผมจะปรับเป็น mono นะครับ แล้วก็ออกก็ปิดออกได้เลยครับ ทีนี้ก็ เหมือนเดิมครับ เราก็เอาคอร์ดมาใส่ แต่ว่ามี trick เล็กๆน้อยๆครับ คอร์ดเหมือนกันใช่ไหมครับ ที่เรา ที่เราทำตัว strum ไปแล้ว แล้วก็ก๊อปมาเลยครับตรงนี้ คลุมนะครับ คลุมแล้วก็กด alternate นะครับ ให้มันเป็นรูปกรรไกรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงลงมาเลยครับ จะได้แล้ว ตัวนี้มันก็จะเป็น key switch อยู่ ซี หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นเบอร์อะไรนะครับ ที่ผมเลือกเอาไว้อันแรกเบอร์ เจ็ดสิบสาม นะครับ ลองดูครับเบอร์ เจ็ดสิบสาม มันจะเป็นยังไงครับ ฟังเสียงมันดูก่อน ตอนนี้เสียงมันจะเป็น mono นะครับ ตอนนี้เสียงมันอยู่ตรงกลาง mono ผมจะเอาไปอยู่ ข้างๆหน่อยนึงนะครับ เอาสักห้าสิบ ตรงนี้นะครับ L ห้าสิบ มันก็ออกด้านข้างนิดนึงครับมันอยู่ตรงกลาง ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เพิ่มมาอีก track หนึ่งนะครับ ผมจะ duplicate มันนะครับขึ้นมาอีก track หนึ่ง แล้วผมจะ mute ตัวนี้ไว้ แล้วก็จะเปลี่ยน key switch ตรงนี้เป็น C sharp หนึ่งนะครับ ที่เบอร์หนึ่งสามเก้า ว่าเสียงมันจะเป็นยังไง C sharp หนึ่งนะครับที่ เรา ได้ตั้งไว้ตรงในปลั๊กอินนะครับ ผมจะลบตรงนี้แล้วก็ก๊อปตรงนี้นะครับมันจะนิ่งเร็ว ลองมาฟังเสียงตัวนี้ดูครับเบอร์สามสิบเก้า pattern ที่สามสิบเก้าเอ้ยร้อยสามสิบเก้าครับขอโทษ ก็ ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมอยากจะทดลองดูครับถ้าสมมุติว่า ผมเอาตัวนี้ไว้ข้าง นี้ข้าง R เนี่ยครับ มันจะเป็นยังไงครับ ลองเปิดพร้อมกันครับ ลองฟังดูครับมัน work ไหมครับถ้า work ก็ใช้ครับถ้าไม่ work ก็ลบทิ้งครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ใส่กีตาร์ เก่านะครับผมจะเปลี่ยนชื่อมันเป็น กีตาร์ picking แล้วกันครับ อันนี้จะเป็น picking สอง อันนี้เป็น picking หนึ่งแล้วกันครับ อ่าเราก็จะได้แล้วนะครับลองลองไปฟังกับ เบสกับกลองดูครับ ผมจะใส่แค่อันเดียวแล้วกันนะครับ ส่วน picking สองรู้ว่ามันมันมันไม่เข้าเท่าไหร่นะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ ใส่กีตาร์ picking หรือว่ากีตาร์เกานะครับ เพลงเราก็จะมี ลูกเล่นเพิ่มมาขึ้นนะครับ ก็มีมีกลองมีเบส มีกีตาร์ strum กีตาร์ picking นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ ลองย้อนไปดูนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้แนะนำการทำกีตาร์ strum ตัวนี้ไปแล้วนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์ครับกับทุกท่านนะครับ ก็ลอง เอาไปใช้ดูนะครับลองไปทำดูครับ ทีนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านเลยครับจะทำเพลงออกมารูปแบบไหน ทำคอร์ดยังไงนะครับ ก็ลองไป apply ไป create ดูครับขอบคุณมากครับ